สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ tablet นะครับ เป็น tablet ที่ผมคิดว่า เอ้ย ราคาค่อนข้างคุ้มนะ คือด้วยราคาเปิดตัวที่ไม่ถึง สี่พัน บาทอะแล้วกับไซส์เล็กๆ ที่ไม่ค่อยมีตัวเลือกในตลาดมากนัก ผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างคุ้มนะครับ คือจริงๆอะผมเพิ่ง unbox เสร็จ แล้วผมก็กะว่าเออจะใช้ไปสักพักนึง แล้วก็เอามาทำรีวิวเต็มๆ แต่ว่าพอใช้ไปได้แป๊บหนึ่งอะคือลองเล่นเกมเนี่ยแหละครับ ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย สี่พัน ไม่ถึง สี่พัน ด้วย แล้วมันก็แบบเอ้ยโอเคนี่หว่า ก็เลยคิดว่าทำ preview ก่อนเลยละกัน แล้วถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่แบบอ่ะเราต้องทำเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยว่ากันในรีวิวเต็มๆ แต่ว่าตอนนี้ preview ที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ยผมอาจจะเล่าผ่านๆเนาะแล้วก็บอกว่ามันมีอะไรแล้วก็มันเหมาะกับใคร เพราะผมคิดว่าในราคาเท่านี้เราก็คงจะไม่ได้คาดหวังว่าเฮ้ยต้องเอาไปทำงานหนักๆได้ เอาไปใช้แบบงานที่มันจริงจังอะไรมากมายได้ครับ แต่ว่ามันก็เป็น tablet ไซส์หน้าจอเล็กที่ผมคิดว่ามีหลายๆคนที่กำลังตามหา แล้วแบบแม้ว่า กลุ่มมันจะเฉพาะจริงๆอะนะ พูดง่ายๆเลยโอเคอ่านอีบุ๊กเนี่ยเราอยากได้อะไรที่มันจอเล็กๆ สเปคไม่ต้องแรงใช่ไหมหรือร้านอาหารอยากได้แบบ tablet ไว้เปิดเมนูให้ลูกค้าราคาไม่ต้องแรงมาก เพราะว่าบางทีอาจจะมี สอง เครื่อง สาม เครื่องให้ลูกค้าได้ดูรูป หรือเปิด คิว อาร์ code ไว้ให้ลูกค้าได้ชำระเงินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีกล้องพอที่จะใช้ถ่ายรูปตัวสลิปได้บ้าง ผมคิดว่าเฮ้ยโอเคเลยนะ ตัวเนี้ยเป็น ยี่ห้อ Alldocube นะครับ Alldocube รุ่น iPlay ห้าสิบ mini คือมันจะมี สอง รุ่นนะครับ รุ่น ห้าสิบ ที่เป็น mini ก็เป็นจอเล็ก ส่วนอีกรุ่นคือ iPlay หกสิบ Pad Pro จะเป็นหน้าจอใหญ่ อันนี้เดี๋ยวค่อยไปดูอีกวิดีโอหนึ่งแยกกัน วันนี้ดูตัวมินิก่อนครับ ตัวมินิเนี่ยเวลาเราซื้อมานะในราคาเปิดตัวไม่ถึง สี่พัน บาทเนี่ยสิ่งที่เราจะได้นะครับ นี่ หนึ่ง กล่อง อันนี้เป็นเคสเนาะ เคสเนี่ยอันเนี้ยมันจะเขียนว่า transparency นะ ก็คือเป็นเคสใสใช่ไหม ส่วนเคสแบบ folio ไม่ว่าจะเป็นสีเทาหรือสีดำ อันนี้สามารถแยกซื้อได้ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็จะมีกล่องอันนี้นะครับ ยี่ห้อ Alldocube นะ อันนี้เพื่อนๆเห็นอยู่แล้วนะครับ ชัดเจน ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นกล่องที่ใส่ตัว tablet มานะครับ เอ็น เอฟ อี ไม่ได้แปลว่า Netflix นะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ก็แปะเอาไว้ตรงนี้เฉยๆนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้กล่องอะแดปเตอร์เขาแถมอะแดปเตอร์มาด้วยนะครับ สองจุดสี่ แอมป์นะ ก็เป็น สาม อย่างที่เราจะได้เวลาที่เราซื้ออุปกรณ์มานะครับ เขาจะให้มาครบนี่เลย ทีนี้อุปกรณ์เนี่ยมีอะไรบ้าง โอเค ตัวเครื่อง tablet นี่ไซส์เท่านี้เองนะครับ นี่ไซส์ประมาณนี้ อ่ะ ให้ดูแนวนอนดีกว่า นี่แนวตั้งเดี๋ยวมันฟิตจอเกินไปนะ นี่ประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่านี่อ่ะถ้าเทียบกับฝ่ามือประมาณนี้ มันใหญ่กว่าฝ่ามือนิดนึง เพราะฉะนั้นเวลาเราถือเนี่ยถือมือเดียวก็สะดวกนะครับ สะดวกไหมนี่ถือมือเดียวด้านหน้าด้านหลังสะดวกหมดนะครับ อ่าเพื่อนๆสบายใจได้นะ มันอาจจะล้นจอนิดนึง แต่คิดว่าเพื่อนๆน่าจะโอเคกันนะครับ แล้วก็ถ้าจับแนวนอนเนี่ยก็ถือมือเดียวได้สบายนะ โอเค ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยหน้าจอก็เป็นหน้าจอ แอล ซี ดี ที่โอเคแหละ คุณภาพมันอาจจะมีแสงสะท้อนที่พอประมาณ เพราะว่าราคาระดับเนี้ยเขาคงไม่แบบใส่พวก ตัวที่เป็น coating สำหรับการสะท้อนดีๆมาให้อะไรเงี้ย แต่ว่าเขาก็ติดฟิล์มมาให้ด้วยนะ ฟิล์มธรรมดานะครับ ไม่ใช่ฟิล์มกระจก ถามว่าโอเคไหมพงโอเคนะ เพราะว่าในราคาระดับเนี้ยเราก็คงจะไม่ได้คาดหวังความเลิศเลออะไรมากมาย แต่ว่าคุณภาพเท่าที่ลองเล่นเกมมา ซึ่งไอเกมที่ผมเล่นเนี่ย มันอาจจะดูเป็นเกมโง่ๆ แต่ว่ามันใช้ จี พี ยู เยอะกว่าที่เราคิดนะ คือมันไม่ได้แบบใช้น้อยๆอ่ะ คือเรามักจะเข้าใจว่าเกมที่คิดน้อยๆ ใช้ทรัพยากรเครื่องน้อยไม่จำเป็นนะครับ เกมที่มีการขยับหรือมีเงาเยอะๆ พวกนี้ต้องใช้ จี พี ยู ค่อนข้างสูง มันก็เกมที่ผมเล่นเพื่อนๆเห็นอยู่แล้วว่ามันแบบมีการขยับนู่นนี่ตลอดเวลานะ ซึ่งโอเคพงไม่ได้โกหกแน่นอนว่ามันจะลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ด มันจะมีการแบบเห็นว่าเฟรมมันอะกระตุกบ้างนะครับ คือเรารู้แหละว่าโอเคเฟรมมันไม่ครบแหละนะ แต่มันก็เล่นได้นะ คือเราไม่ได้ติดขัดอะไรในแบบว่าเวลาเล่นว่ามันจะค้างนู่นค้างนี่ แต่แค่เฟรมบางเฟรมมันมาไม่ทันนะครับ เล่นได้แบบโอเคก็ได้อรรถรสอะแต่ถามว่าด้วยราคา สี่พัน ที่เราเน้นใช้ทำอย่างอื่น เล่นเกมไม่ใช่เรื่องหลัก แต่พอเล่นเกมได้ผมคิดว่ามันก็เป็นดีลที่โอเคแล้ว โอเค แล้วก็ทีนี้เรามาดูนี่ดีกว่านะ ตัว resolution นะครับ ตรงเนี้ย หนึ่งพันสองร้อย ไม่ใช่สิ หนึ่งพันสองร้อย คือแนวนอนนะครับ และแนวตั้งด้านที่ยาวกว่าอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พิกเซล พูดง่ายๆ มันคือแบบคล้ายๆ Full เอช ดี อะ แต่ว่ามันไม่ใช่เพราะว่า ratio มันไม่ใช่ สิบหกต่อเก้า นะครับ โอเค สิ่งที่เปิดมาเนี่ย อย่างแรกที่แอบตกใจเล็กน้อยนะครับ คือตัวไอคอนเนี่ย หน้าตามันไม่เหมือนไอคอนใน Android ทั่วไปที่เราใช้ มันจะคล้ายๆไอคอนสำหรับเด็ก อ่ะ อันนี้เดี๋ยวคอยดูกันนะนะครับ อันนี้ให้ดู Facebook แบบใกล้ๆอีกนิดหนึ่งนะ นี่ แล้วก็อย่างอันเนี้ยคือ YouTube เห็นไหมไอคอนหน้าตามันจะไม่ได้เหมือนกับชาวบ้านชาวช่องเขาเท่าไหร่นะครับ หลายๆคนก็อาจจะไม่ชินกับไอคอน รวมถึงตัวผมเองก็ไม่ได้ชินด้วยนะครับ ถามว่ามีกล้องไหม มีกล้องหน้ากล้องหลังด้วย แต่ว่าคุณภาพโอเคแหละ เราต้องตอบว่าตามราคา ซึ่งอันเนี้ยรูปที่พงจะถ่ายให้ดูเนี่ยนะครับ อ่ะ พงถ่ายให้ดูมาเนี่ย เราจะเห็นว่าภาพเนี่ยมันไม่ได้ชัด แต่ถามว่ามันอ่านตัวหนังสือออกไหม มันอ่านออกอยู่นะ เนี่ย ใช่ไหม ซึ่งเนี่ยเห็นป่ะ คือพงลองถ่ายรูปมาตัวหนังสือตัวเล็กๆ มันก็สามารถที่จะอ่านออก แต่ต้องบอกว่ากล้องเนี่ยมันไม่มีพวก โอ ไอ เอส หรือ อี ไอ เอส เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะถ่ายรูปเนี่ยมือนิ่งๆหน่อยนะ เพื่อไม่ให้รูปเนี่ยมันเบลอนะครับ เราจะได้อ่านตัวหนังสือออก ซึ่งผมคิดว่าเนี่ยประโยชน์ของกล้องที่มีกับ tablet ตัวเนี้ยก็น่าจะเอาไว้ถ่ายพวกสลิปพวกเอกสารที่แบบเราอยู่หน้าร้านทำงานเบาๆอะไรเงี้ยถ่ายปุ๊บโอเคเอาไปใช้ต่อได้หรือส่งต่อได้ทันที เราคงไม่ได้ต้องการแบบ portrait สวยหรูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งโอเคแล้วล่ะกับราคานี้ผมว่ามันก็อยู่ในตำแหน่งหรือจุดที่กลุ่มลูกค้าต้องการใช้งานแค่แบบเบาๆนะ ทีนี้มาดูเรื่องสเปคกันดีกว่าครับ สเปคเนี่ยต้องบอกว่ามี สอง สเปคนะ ก็คือ แรมเนี่ย สี่ กิกะไบต์ แล้วก็สามารถ extend ได้เป็น แปด นะครับ แต่ว่าต่างกันที่ตัว storage ก็คือในราคาเริ่มต้นนะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท storage จะอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ แล้วก็ถ้าเกิดใครคิดว่าอ่ะอยากจะใส่นู่นเยอะหน่อยใส่นี่เยอะหน่อยเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคาจะบวกเพิ่มไปอีกประมาณ ห้าร้อย บาทเป็น สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ อะไรประมาณนี้ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือมีรู สามจุดห้า มิลด้วยอ่าเรียกแจ็คก็ได้ แจ็ค สามจุดห้า มิล ถามว่าแจ็ค สามจุดห้า มิลอยู่ไหน ตำแหน่งมันอยู่แบบแอบแปลกๆนิดนึงนะ มันจะอยู่ตรงมุมเครื่องตรงนี้นะครับ ถ้าไปดูแบบตามเนี้ยนะ เราจะเห็นว่าเฮ้ยมีพอร์ต ยู เอส บี ซี พอร์ต ยู เอส บี ซี ก็อยู่ตำแหน่งแปลก เพราะอยู่ตำแหน่งบน เรารู้ได้ไงว่าบน ก็กล้องหน้าอยู่นี่ใช่ไหม กล้องหน้าอยู่นี่ แล้วเราก็จะเห็นว่า อ่า มันมีพอร์ต ยู เอส บี ซี อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็นี่ นี่นะครับ สามจุดห้า มิลอยู่นี่ ตำแหน่งค่อนข้างแปลก ไม่คุ้นเคยนะ แล้วก็โอเคแหละ เราก็จะเห็นว่าตรงนี้มีช่องใส่ซิมอยู่ด้านข้าง ช่องใส่ซิมเนี่ย อันเนี้ยเลือกได้ว่าจะเป็น Dual SIM นะครับ อันนี้ไม่มี ห้าจี นะ เป็น สี่จี แต่ผมคิดว่า สี่จี มันก็ใช้งานเหลือๆนะ เป็น Dual SIM หรือเราจะเลือกเป็น หนึ่ง ซิมกับ หนึ่ง Micro เอส ดี card ก็ได้นะครับ ซึ่งแล้วแต่แหละว่าใครจะเลือกใช้แบบไหน ผมคงจะไม่ก้าวก่ายเนาะว่าอันไหนดีกว่าหรืออันไหนเหมาะกับอะไร ผมคิดว่าเพื่อนๆที่สนใจก็น่าจะมีในใจกันอยู่แล้วว่าใช้ หนึ่ง ซิมเปล่าๆ หรือ หนึ่ง ซิมบวก หนึ่ง Micro เอส ดี card หรือใช้ สอง ซิมนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่ามันดูพวกสตรีมมิ่งชัดไหมลื่นไหมอ่ะต้องบอกว่าอันนี้ พงเปิดคลิปรีวิวของพงให้ดูเอง เพื่อนๆก็ดูนะครับว่า โอเค คุณภาพมันพอได้ไหม ผมว่าคุณภาพมันก็โอเคอยู่นะ คือเราไม่ได้ต้องการแบบสีสดมากๆ หรือแบบอ่ะ เอช ดี อาร์ เทพๆ คือในราคาเนี้ยเราไม่ต้องคาดหวังว่าเราจะได้จอที่เป็น เอช ดี อาร์ อยู่แล้ว แต่ว่าคุณภาพมันก็โอเคอยู่นะ คือมันไม่ได้แย่อะซึ่งถ้าเกิดว่าถามผมว่า จุดเด่นอะไรหรือกลุ่มลูกค้าที่ต้องการใช้อันเนี้ยจะมีใครอีกนอกจากแบบคนที่ต้องการเอาไปอ่านพวกแบบ อีบุ๊กใช่ไหมหรือเป็นอ่านพวกมังงะใช่ไหมครับ หรือบางคนก็โอเคอย่างที่บอกเนาะเอาไปใช้ตามร้านให้ดูเมนูใช้สแกน คิว อาร์ code อะไรเงี้ย แต่มันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เฮ้ยอยากได้เครื่องเล็กๆ พกเอาไว้ดูซีรีส์นอกบ้านง่ายๆไวๆนะครับ รวมถึง พอมันจอเล็กเราสามารถใช้เป็นโทรศัพท์ได้แต่เวลาคุยก็ต้องเสียบหูฟังนะใช้เปิด speaker มันก็คงไม่สะดวกเพราะว่ามันไม่ได้มีลำโพงอันเล็กๆไว้คุยแบบนี้นะครับมันต้องใช้เปิด speaker เอา ซึ่งพอเปิด speaker อย่างเดียวก็อาจจะไม่สะดวกยกเว้นว่าเราอยู่บ้านน่ะใช่ป่ะอยู่บ้านตลอดอาจจะใช้เป็นเบอร์สำรองแล้วก็เอาไว้โทรคุยกับเพื่อนทาง speaker ก็ว่ากันไปแต่ผมคิดว่าต่อหูฟังบลูทูธก็น่าจะยังโอเคหรือใช้หูฟังแบบมีสายก็น่าจะคุยโทรศัพท์ได้โอเคกว่าแต่ว่าจุดที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่มันเอาไว้ดูสตรีมมิ่งเนี่ยแหละครับคงจะบอกกับทุกคนได้แหละนะว่าการดูสตรีมมิ่งเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็คงหนีกันไม่พ้นอย่างน้อยๆก็ต้อง YouTube TikTok อะไรเงี้ยหรือว่าโอเคใครจะ iQIYI หรือจะเป็นแบบ Netflix อะไรก็ว่าไป ซึ่งโอเคถ้าเราใส่เคสแบบนี้มันก็เหมาะกับการถือเนาะซึ่งโอเคอันนี้มันเป็นเคสแบบอ่าเคสที่เป็น ที พี ยู ที่หนานิดนึงนะครับเหมาะกับการถือแล้วก็พกพาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเอาไว้ใช้ดูสตรีมมิ่งแน่นอนครับเราต้องการอะไรที่แบบมี stand อะใช่ไหมมีขาตั้งใช่ไหมโอ้โหเคสอันนี้ถอดยากพอสมควรใช้ได้เลยโอเคเริ่มจะถอดได้ละต้องใช้ แรงงัด โอเคถอดได้ละต้องใช้แรงงัดพอสมควรนะครับ ทีนี้มาดูกันกับเคสที่เขาให้มาอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นเคสที่เราอาจจะเรียกว่า folio เนาะเพราะว่ามันก็จะเป็นเคสที่มันมีพวกแบบอืมเนี่ย นี่เป็นอย่างนี้เนาะ ใช่ปะพอเป็นงี้ปุ๊บอ่ะเราก็จะรู้แหละคุ้นเคยกันดีเปิดออกมาได้นะครับพับเก็บไปไว้ด้านหลังได้แต่ว่า อันนี้ให้ดูนะมันไม่ได้มีแม่เหล็กนะครับพอไม่ได้มีแม่เหล็กเนี่ย มันจะไม่ได้อยู่นะพอไม่มีแม่เหล็กมันก็จะไม่ได้ auto sleep auto wake นะครับอ่าอันนี้บอกเอาไว้ก่อนนะแต่ว่าไอ้เคสแบบนี้นี่แหละที่เป็นเคสที่แบบว่ามี use case เนาะคือถ้าเกิดเราพับไปด้านหลังอ่ะเราก็จะถืออย่างเงี้ยคล้ายๆการม้วนหนังสือมาแล้วก็ถือเอาไว้อ่านอีบุ๊กใช่ป่ะอ่าแต่ถ้าเกิดเราอยากเอามาตั้งอ่ะมันก็จะตั้งแนวนอนเอาไว้ดูซีรีส์ได้อะไรเงี้ยใช่ป่ะครับ อ่านี่ใช่ไหมเอาไว้ตั้งดูซีรีส์ได้อ่าโอเคเลยนะ เออไม่ได้แย่เลยไม่เลวเลยนะแล้วทีนี้ถ้าเกิดถามพงว่าดูซีรีส์เนี่ย อ่ะรองรับ แอล วัน ไหมรองรับนะครับแต่มันเป็น แอล วัน ที่เป็น uh security ในการแบบ streaming ของ YouTube ไม่ใช่ Netflix แอล วัน นะครับก็คือพวก streaming ทั่วไปเนี่ยถ้ามี แอล วัน ของ Google เนี่ยก็คือใช้ได้ปกตินะเพราะว่ามันมี Google Service มาอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้ Netflix แอล วัน ตัวนี้ไม่มีเพราะว่า Netflix แอล วัน เนี่ยมันก็จะต้องโอเคมันต้องรองรับตัว Y Y WinY ของ Google ที่เมื่อกี้ที่ผมบอกไปนะครับเป็น แอล หนึ่ง ของ Google แล้วก็จะต้องมีฮาร์ดแวร์ต่างๆที่รองรับการ Certify จาก Netflix ด้วยนะซึ่งจะต้องเอาไปคุยกับ Netflix อีกทีหนึ่งด้วยนะว่าโอเคมันได้มาตรฐานนะครับถึงจะได้เป็น Netflix แอล วัน นะ แต่ว่าตัวนี้ไม่มี Netflix แอล วัน แต่ว่าเมื่อกี้เปิด YouTube ให้ดูแล้วเพื่อนๆเห็นกันอยู่แล้วว่ามันโอเคนะครับคุณภาพเสียงอ่ะเดี๋ยวพงลองและ test ให้ฟังแบบคร่าวๆเลยละกันว่าเป็นยังไงนะกับราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนาะพงอาจจะต้องเปิดเพลง
Taking just
อืม โอเค ในสเปคที่พงดูมาเนี่ยเขาไม่ได้บอกเนาะว่ามันมีหนึ่งลำโพงหรือสองลำโพงแต่ว่า โอเคตรงที่ลองฟังเนี่ยเขาให้มาลำโพงเดียวนะแล้วก็อันนี้เพลงนี้พงใช้ได้นะพงซื้อลิขสิทธิ์มานะครับก็ให้เพื่อนๆช่วยกันฟังได้จะไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ
Staying prayed up, meditating and taking time away. You always posting up pictures, trying to look like you winning. I'm writing rhymes in the kitchen.
ถามว่าเสียงดีไหมก็ก็ฟังได้ฟังรู้เรื่องนะครับแต่ถ้าจะเอามาแบบ entertainment ฟังเพลงเนี่ยก็คงไม่แนะนำแต่ถ้าเอามาฟังเพลงให้รู้เรื่องไหมรู้เรื่องดูหนังดูซีรีส์รู้เรื่องไหมรู้เรื่องครับแต่ก็คงจะไม่ได้อรรถรสแบบเต็มที่เท่าไหร่นะเพราะว่าโอเคหนึ่งมีลำโพงเดียวนะแล้วก็สองคือมันไม่ได้ถูกจูนมาเพื่อ entertainment อะไรเงี้ยครับแค่ใส่ลำโพงมาให้มันมีเสียงออกแล้วก็ชัดพอแบบฟังได้อะไรเงี้ยนะ โดยรวมผมว่ามันเป็น tablet ที่เอามาใช้ในงานเบาๆเป็นเรื่องหลักนะครับเรื่อง entertainment เป็นเรื่องรองจุดเด่นก็คือจอเล็กน้ำหนักเบาพกง่ายนะครับแล้วก็มีความคุ้มค่าเพราะว่าเวลาเราซื้อมาเนี่ยก็จะได้อุปกรณ์มาค่อนข้างครบเลยทั้งเคสทั้งหัวชาร์จทั้งสายชาร์จนะครับแต่ว่าเวลาที่เราได้กล่องที่ยังไม่ได้แกะมาเนี่ยแล้วเวลาแกะเนี่ยอันเนี้ยบอกเพื่อนๆนิดนึงอย่าคาดหวังว่ามันจะมีความหรูหราอะไรเพราะว่าทุกๆอย่างเนี่ยเขาเน้นต้นทุนที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ตัวเครื่องที่มีความคุ้มค่ามากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราได้ ตัวกล่องมาอะไรเงี้ยอ่ะมาลองแกะมาลองเปิดให้ดูนะครับว่าในตัวกล่องเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับนี่พอเปิดมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวกล่องมันไม่ได้มีอะไรเลยนะมันก็จะแบบใช้แค่เนี่ยใช้เป็นแค่กระดาษนะครับในการล็อกตัวเครื่องไม่ให้ขยับได้นะเพราะฉะนั้นมันก็มีแค่นี้แหละแต่ถามว่าดีไหมดีสิเพราะว่าเขาเอาต้นทุนส่วนใหญ่ไปไว้ที่ตัวเครื่องกับอุปกรณ์ที่เราต้องใช้อย่างเช่นเคสหรือหัวชาร์จไงใช่ป่ะเราลองนึกดูว่าถ้ากล่องสวยไม่มีเคสไม่มีหัวชาร์จมาให้แต่กล่องธรรมดาหรือดูแบบถูกๆหน่อยแต่มีเคสมีหัวชาร์จมาให้ผมเลือกเอาอย่างหลังอ่ะไม่ต้องไปวิ่งหาซื้อด้วยนะใช่ไหมอันนี้คือข้อดีนะครับของการที่เขาประหยัดค่าพวก packaging นะก็สรุปว่าเนี่ยเป็นพรีวิวคร่าวๆถามว่าพงให้ผ่านไหมถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้ในงานที่พงบอกนะครับอย่างเช่นอ่าน อีบุ๊กหรือว่าโอเคอ่านมังงะอ่านการ์ตูนอ่านเท็กซ์หรือเอาไว้ใช้ในร้านอาหารเปิดรูปให้ลูกค้าดูหรือว่าอาจจะเอาไว้อ่ะ เปิด คิว อาร์ code ให้ลูกค้าสแกนจ่ายตังค์อะไรเงี้ยผมว่าเออโอเคน่าสนใจนะ สี่พัน บาทเกิดสมมุติว่าอ่ะใช้ในร้านเกิดอุบัติเหตุทำตกทำหล่นมีน้ำหกใส่ก็ยังไม่เสียดายเงินมากอันนี้ก็จะเป็น use case ที่ตรงที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดซื้อมาเอามาใช้งานหนักๆเนี่ยอันนี้ผมก็จะไม่ได้เชียร์แล้วก็จะไม่ได้บอกว่ามันน่าใช้จัดๆอะไรเบอร์นั้นนะครับคือพอเป็นจอเล็กอะกลุ่มลูกค้ามันต้องเฉพาะจริงๆครับแล้วเราก็ต้องรู้ศักยภาพของมันว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้างครับโดยรวมนี่ Alldocube iPlay ห้าสิบ mini มันก็เป็นประมาณนี้นะครับพรีวิวมีประมาณนี้แล้วถ้ามีอะไรที่มันแบบว่าต้องไปลึกกว่านี้มันจริงจังกว่านี้เยอะมากๆอันนี้เดี๋ยวผมค่อยทำวิดีโอรีวิวเต็มๆตามหลังมาให้ดูแล้วกันแต่เอาเป็นว่าก็ถือว่าน่าสนใจในราคานี้นะครับใน use case ที่มันเป็นไปได้ครับยังไงวิดีโอนี้เท่านี้แล้วกันแล้วถ้าเกิดว่าอยากดูวิดีโออื่นๆฝากติดตามด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันสวัสดีครับ